สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวมานุกาทองประเสริฐนะคะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำสมุทรสงครามค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะก็ อยากจะมานำเรียนให้พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสงครามค่ะได้ทราบเกี่ยวกับในเรื่องของการเตรียมการจัดการเลือกตั้งนะคะของ เรียกสั้นๆว่านายกอบตกับสมาชิกอบตค่ะ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นที่มีความสำคัญมากนะคะ เนื่องจากว่า เป็นการที่จะมีการครบวาระพร้อมกันทั่วประเทศค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางนี้ค่ะตามแผนนะคะการจัดการเลือกตั้งดังกล่าวค่ะ ทาง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะได้กำหนดวันเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศนะคะในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงที่เราเตรียมการในเรื่องของคณะกรรมการที่ประจำของในการจัดการเลือกตั้งค่ะก็เรียกว่ากกตเขตนะคะก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะแล้วก็ลักษณะต้องห้ามทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในแต่ละอบตค่ะก็ได้ส่งรายชื่อผู้ที่ ทาบทามมานะคะเพื่อที่จะแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปค่ะและสำหรับวันรับสมัครนะคะของนายกและสมาชิกอบตค่ะก็เราจะขอความร่วมมือนะคะให้มีการรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะก็อยากให้พี่น้องชาวสมุทรสงครามนะคะได้ เข้ามานะคะในการที่มีส่วนร่วมนะคะในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้เนื่องจากเป็นการเลือกตั้งที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนขอเชิญพี่น้องชาวสมุทรสงครามนะคะก็เข้ามา ดูนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะทาง Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำสมุทรสงครามรวมทั้งนะคะ ในของส่วนกลางเองก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะเรายังมีสายด่วนกกตค่ะหนึ่งสี่สี่สี่ที่พี่น้องชาวสมุทรสงครามสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ